อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้เติมเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet นะครับห้าร้อย บาทนะ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของแอป True Money Wallet ให้ดูนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับมานะครับในส่วนของ True Money Wallet เนาะอันนี้เป็นในมือถือนะครับ มีการแจ้งเตือนเข้ามาเนาะห้าร้อย บาทจริงนะครับ เข้ามาจริงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นรายการเงินเข้ามานะครับห้าร้อย บาทนะครับผมเข้ามาจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของยอดเงินตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับนี่ครับเป็นหลักฐานการรับเงินครั้งล่าสุดที่เติมไปเมื่อกี้เลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวนี้จะสอนการหาเงิน ห้าร้อย บาทเข้า True Money Wallet นะครับต้องทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการเติมเงินเข้า Wallet ให้ดูด้วยนะครับสังเกตยอดเงินตรงนี้นะครับมีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบหก บาทจุดแปดแปด สตางค์นะครับเดี๋ยวจะทำการเติมเข้ามาที่ ห้าร้อย บาทให้ดูนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bucksify นะครับก็ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยเป็นการทำเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนตัวเนาะผมก็ไม่ได้เรียกเก็บเงินนะครับในส่วนของการสอนการใช้งานนะครับก็สามารถทำตามคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะเพราะว่าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์นะครับไม่ใช่การดาวน์โหลดแอปนะครับผมวิธีการสมัครผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงกับคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้ผมมาถอนเงินเนาะเพราะว่าผมได้ถอนเงินไว้แล้วก็การถอนเงินเนี่ยมันอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยมันจะยังไม่เข้า True Money Wallet นะครับอันนี้เป็นรายการที่ผมถอนไปเมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะครับผมนี่ครับการถอนเงินสมบูรณ์นะครับผมหนึ่งวันยี่สิบสามชั่วโมงนะครับก็จะครบสองวันแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้เติมเงินให้ดูนะครับวิธีการเติมนะครับก็กดมาที่คำว่าถอนนะครับเมนูที่สองแล้วก็กดไปที่การถอนเงินที่ผ่านมานะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะแสดงนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดที่เราเคยถอนมานะครับไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าสกุลเงินคริปโตหรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆนะครับที่เราเคยถอนไปเนาะก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเมื่อที่เมื่อวันที่เก้านะครับวันที่เก้าสิงหาคมนะผมก็ได้ทำการถอนไปในส่วนของอ่า True Money Wallet นะครับห้าร้อยบาทนะครับก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านมาเก้าวันนะครับผ่านมาเก้าถึงสิบวันนะครับผมก็ได้ทำการถอนอีกห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ครับก็รอการตรวจสอบเนาะผมสร้างคำถอนนะครับเมื่อวันที่สิบแปดสิงหานะครับการถอนเงินดำเนินการนะครับเมื่อวันที่สิบเก้านะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่ได้รับมานะครับผมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับอ่ะมากดเติมเงินกันเลยตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดเผยเนาะในส่วนของการเติมเงินเข้า True Money Wallet จากเว็บไซต์นี้เนี่ยกรุณานะครับอย่าเติมนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับก็ถ้าเราจะเติมเนี่ยให้เติมก่อนเที่ยงคืนหรือว่าหลังหกโมงเป็นต้นไปนะครับผมอ่าประมาณนี้กดเปิดเผยได้เลยนะจากนั้นนะครับผมให้เรากดเปิด ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้กดเปิดได้เลยพอเราเปิดมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่า รางวัลนะครับห้าร้อยบาทที่เราได้แลกไปเนาะเงินเนี่ยจะยังไม่เข้า wallet นะครับถ้าเรายังไม่เติมนะครับผมตัวนี้ก็จะมีวันหมดอายุนะครับวันที่สิบห้านะนี่ครับวันที่สิบห้านะครับผมสองพันยี่สิบสามนะครับถึงจะหมดเขตเนาะก็กดเติมนะครับแล้วเราก็ใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับเพื่อที่จะรับเงินเข้า wallet นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของห้าร้อยบาทนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเงินเราเข้าหรือว่าไม่เข้าเนี่ยก็ให้เรา refresh นะครับผม refresh ก่อนนะครับถ้ากรอบสีเหลืองตรงนี้มันหายไปนะครับหลังจากที่เราเติมไปแล้วเนี่ยก็คือเข้าแล้วนะหรือว่าขั้นตอนที่สองนะครับก็ให้เรานะครับไปดูที่แอปบัญชี True Money Wallet เลยนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยได้เติมเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับห้าร้อยบาทนะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของแอป True Money Wallet ให้ดูนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับมานะครับในส่วนของ True Money Wallet เนาะอันนี้เป็นในมือถือนะครับมีการแจ้งเตือนเข้ามาเนาะห้าร้อยบาทจริงนะครับเข้ามาจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นรายการเงินเข้ามานะครับห้าร้อยบาทนะครับผมเข้ามาจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของยอดเงินตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับนี่ครับเป็นหลักฐานการรับเงินครั้งล่าสุดที่เติมไปเมื่อกี้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับย้อนกลับมาในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมเดี๋ยวเราลอง refresh ตรงนี้ดูนะครับเห็นไหมยอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของ Bucksify นะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปสมัครทำเงินดูได้เนาะในส่วนของการใช้งานเนี่ยผมอัปเดตค่อนข้างบ่อยนะครับว่าต้องใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับผมทำฟรีนะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนการทำเงินนะครับคุณจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้แน่นอนนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำก็ลองทำได้สำหรับคนที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการทำเว็บไซต์แบบสอบถามต่างๆเนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นได้นะครับเลือกช่องทางที่เราถนัดนะครับหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยแอดแนะนำเพื่อนนี่มีเพื่อนเยอะนี่ก็ได้เงินเยอะนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนด้วยตัวคุณเองนะครับถ้าคุณอยากได้เงินวันละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยหรือว่าห้าร้อย หนึ่งพัน ต่อวันเนี่ยคุณก็จะต้องสร้างรายได้ตรงการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งวันนะครับถ้าเราทำด้วยตัวเราเองนะครับไม่สามารถที่จะได้เงินหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับการที่เราแนะนำเพื่อนก็ไม่ได้การันตีว่าหนึ่งวันเราจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเท่านั้นนะครับในหนึ่งวันที่เราเชิญเพื่อนไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับว่าคนที่เราแนะนำไปหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาจะใช้งานถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยสมัครแล้วเขาก็อาจจะไม่ใช้งานก็ได้นะครับบางคนเขาสมัครเขาก็อาจจะไม่เล่นไม่ทำก็ได้เนาะเพราะว่าอาจจะไม่เหมาะกับในส่วนของตัวที่เขาทำนะครับอ่าตรงนี้ก็มีลิงก์นะครับเราสามารถเอาไปแชร์ผ่านช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยจะแชร์ด้วยวิธีไหน อย่างเช่นผมแชร์ผ่าน YouTube นะโดยการทำคลิปวิดีโอสอนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการหารายได้ฟรีนะครับในส่วนของ True Money Wallet หรือจะเป็นสกุลเงินคริปโตก็ได้นะครับตามนี้นะครับมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะลองทำดูได้นะครับทั้ง Android iOS iPad iPhone อ่าคอมพิวเตอร์ทำได้หมดนะครับสำหรับใครที่จะรับเป็นสกุลเงินคริปโตเนี่ยทางเว็บเขาก็ไม่ได้จำกัดนะครับในส่วนของกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะครับเราสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตตามนี้เลยนะครับวิธีการหลักๆก็ของเว็บไซต์นี้เนี่ยคือการทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงคำว่า offer นะเข้าไปทำกันได้นะครับหลักๆเลยคือการทำแบบสอบถามนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของ Bucksify นะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับยังได้เงินอยู่นะครับผมใครที่อยากจะลองทำก็ไปลุยไปลองทำกันได้นะครับได้เงินจริงแน่นอนเนาะถ้าใครชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับหรือคริปโต PayPal ธนาคารนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ